สวัสดีครับช่องพอร์ช ซ่าส์นะครับ วันนี้จะพามาติดเซ็นเซอร์ถอยนะครับ หลังจากที่ติดใช้งานมานะครับ ประมาณสามปีได้นะครับ วันนี้จะมาอัดวิดีโอให้ดูนะครับ จากประสบการณ์ก็ใช้มาสามปีนะครับ ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้ซื้อมาสองร้อยกว่าบาทนะประมาณสองร้อยห้าสิบนะครับ ครับตำแหน่งที่ติดก็สี่จุดนะครับ นี่ครับ ก็มีจุดถอยตรงนะครับสอง สองตำแหน่งนะครับ ผมจะยึดตรงนี้นะครับ อันนี้สำหรับ กะระยะนะครับ ระยะตรงนะครับ อันนี้ระยะเข้ามุมนะครับ จะติดเยื้องๆหน่อยครับ ไว้สำหรับการถอยเข้าซองเข้ามุมนะครับ ตัวนี้ช่วย เซ็นเซอร์ตัวนี้ช่วยได้เยอะนะครับ เวลาถอยเข้ามุมเข้าซองนะครับ พ้นไม่พ้นนะครับ เราดูจากกล้อง นะครับ ดูจากกล้องดูกระจกมองไม่เห็นนะครับ ว่ามันห่างหรือไม่ห่างกับตำแหน่งนี้ครับ ในกล้องมองไม่เห็นนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้จะกะระยะให้เรานะครับ เวลาในจอดห้าง ใช้เวลาในจอดห้างนะครับ ช่วยได้เยอะนะครับ บางท่านครับ จะติดแค่สองตำแหน่งนี้นะครับ ก็แนะนำให้ให้ซื้อแบบสี่ตำแหน่งมาติดดีกว่านะครับ มองเห็นบางท่านติดแค่ห่างกันเอาระยะถอยตรงนะครับ ผมแนะนำเพิ่มนะครับ เป็นระยะมุมเยื้องนะครับ ระยะข้างนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ อย่างตำแหน่งที่ผมจอดนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ อันนี้ไว้กะระยะมุมข้างรถนะครับเวลาถอยตรงนะครับ ว่า เข้าซองได้หรือไม่ได้นะครับ ระยะตรงบางทีมีเสาอยู่ประมาณนี้นะครับ เราดูไม่ออกหรอกครับ ดูจากกระจกนะครับ ว่ามันห่างเสาเท่าไหร่นะครับ แต่เซ็นเซอร์ตัวนี้ช่วยจับระยะได้ครับ มุมด้านข้างสี่สิบห้าองศานะครับ ส่วนวิธีการต่อใช้งานนะครับ จะพาไปต่อให้ดูนะครับ พอจะเป็นไอเดียนะครับ เป็นแนวทางได้นะครับสำหรับใครที่สนใจ เพิ่มระบบความปลอดภัยให้กับเรานะครับ เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับ ใช้รถ ก็ราคาก็ไม่ได้แพงนะครับ ตัวละสองร้อยกว่าบาทนะครับ สามารถซื้อมาติดตั้งเองได้ง่ายๆนะครับ โอเคนะครับ ไปดูวิธีการติดตั้งใช้งานเลยครับ หลังจากที่เราเดินสายเสร็จแล้วร้อยนะครับ ร้อยสายขึ้นมาตรงตำแหน่งไฟท้ายนะครับ ก็ ให้ถอดไฟท้ายออกนะครับ ไฟท้ายด้านขวานะครับ จะมีสกรูยึดอยู่สองตัวนะครับ ก็ใช้ไขควงหรือใช้ประแจเบอร์สิบก็ได้ครับ ถอดออกนะครับ ใช้ไขควงขันออกเลย หลังจากที่เราถอดสกรูยึดออกแล้วนะครับ ก็ นี่ครับ ตำแหน่งไฟท้ายก็จะหลุดหมดแล้วครับ เวลาดึงนะครับ มือซ้ายให้ประคองเฉยแล้วครับ ให้มือขวาดึงครับ ดึงเฉพาะฝั่งด้านนอกครับ นี่ครับ ตำแหน่งที่ มีสลักยึดนะครับสองตำแหน่งนี้ครับ นี่ครับ มือซ้ายประคองมือขวาดึงนะครับ ออกแรงนิดหน่อยนะครับ ตำแหน่งที่ร้อยสายไฟถอยนะครับ เส้นไฟถอยนะครับ ถอดปลั๊กมานะครับ ตำแหน่งบนสุดขวานะครับ นี่ครับ สังเกตสลักนะครับ อยู่ด้านล่าง ให้ร้อยสายไฟเข้าไปตำแหน่งบนสุดด้านขวานะครับ นี่ครับ เหมือนที่ผมทำไว้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็สอดสายนะครับ ลงด้านล่างนะครับ แล้วก็ต่อใช้งานได้เลยนะครับ การเสียบสายแบบนี้นะครับ ไม่ทำให้สายไฟรถเสียหายนะครับ แล้วไม่มีการช็อตนะครับ จากที่ผมใช้งานมาสามปีนะครับ ยังไม่มีปัญหาอะไรครับ วันนี้มาอัดวิดีโอให้ดูนะครับ นี่ครับ สภาพการ ใช้งานนะครับ ฝุ่นเต็มนะครับ นี่ครับ ตั้งแต่ที่ต่อใช้งานนะครับ ดูได้นะครับ ฝุ่นเกาะเต็มมากครับ ตัวกล่องสัญญาณก็ใช้พลาสติกนะครับห่อไว้กันน้ำนะครับเผื่อน้ำซึมเข้าไปนะครับ ครับ ก็เสียบปลั๊กเข้าที่เดิมนะครับ เก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ ตำแหน่งที่ผมต่อเซ็นเซอร์ถอยนะครับ ไม่มีการตัดต่อสายไฟใดทั้งสิ้นนะครับ ผมจะ ใช้สายไฟนะครับ เสียบเข้าไปตรงรูตำแหน่งสัญญาณไฟถอยนะครับ แล้วก็ กล่อง สัญญาณนะครับ ก็จะเก็บเข้าไว้ในช่องนี้นะครับ แล้วก็เดินสายเฉพาะเส้น บวกเส้นเดียวนะครับ แค่นี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ใช่ไหมครับ เราไม่เราจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับสายไฟหรือใช้ตัวหนีบสายไฟนะครับ เพราะการหนีบสายไฟสายไฟมันเสียนะครับ ถอดปลั๊กตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็ร้อยสายไฟเข้าไปรูตรง ตำแหน่งไฟถอยนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันครับ นี่ครับ เวลาจะ service หรืออะไรผมใช้ตัวนี้นะครับ สามารถถอดออกได้ ก็ พอเป็นแนวทางนะครับ เป็นไอเดียได้ครับ ก็สามารถนำไปดัดแปลงใช้งานได้นะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจอยากจะทำอยากจะติดเซ็นเซอร์ถอยเหมือนผมนะครับ นี่ครับ ตำแหน่งที่ผมติดนะครับ ก็ เดินสายแค่เส้นเดียวนะครับ ไฟบวก ส่วนหน้าจอก็ร้อยสายตาม ใต้ท้องรถไปนะครับ โอเคนะครับ ตำแหน่งหน้าจอเซ็นเซอร์ถอยนะครับ จะติดไว้ตำแหน่งนี้นะครับ มีเสียงดังแล้วก็ให้มองเห็นง่ายนะเวลาขับขี่นะครับ นี่ผมเข้าเกียร์ถอยให้ดูนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ นะครับ เข้าเกียร์ถอยเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ไฟถอยติดนะครับ นี่ครับ ถ้าเรายืนใกล้เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ก็จะร้องอย่างนี้ครับ นี่ครับ ก็ขึ้นโชว์หน้าจออย่างนี้ก็ นี่ครับ หลังจากที่เราต่อสายไฟอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็ประกอบไฟท้ายก็เหมือนเดิมนะครับ วิธีการประกอบก็นี่ครับ ใช้มือดันนะเข้าไปตรงนะครับ นี่ครับ ครับ ก็ ร้อยน็อตเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ประกอบให้เรียบร้อยนะครับ ครับตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ กลับคืนเหมือนเดิมนะครับ ครับ นะครับตอนนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ กลับคืนเหมือนเดิมตำแหน่งเดิมนะครับ พร้อมใช้งานแล้วครับเดี๋ยวไปทดสอบระบบกันนะครับที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยก็ทดสอบการใช้งานเลยครับ เปิดสวิตช์ครับ เข้าเกียร์ถอยนะครับ นี่ครับ พอเข้าเกียร์ถอยแล้วมันจะขึ้นตำแหน่งอย่างนี้นะครับสองขีดนะครับนี่ครับ ดูผ่านกล้องหลัง ดูกระจกนะครับ ดูไม่ออกนะครับ ว่าระยะท้ายเราห่างจากวัสดุเท่าไหร่นะครับ ประมาณเท่าไหร่นะครับ ตัวเซ็นเซอร์นะครับ ช่วยได้เยอะนะครับ นี่ครับ ถ้าดูผ่านกระจกนะครับ เราจะไม่รู้ว่าระยะท้ายรถเราอยู่ที่ตำแหน่งไหนนะครับ ก็ทำให้เราถอยได้ง่ายขึ้นนะครับ เวลาจอดในห้างนะครับ เวลาถอยพ้นไม่พ้นนะครับ ตัวนี้ช่วยได้เยอะนะครับ โอเคนะครับ ไปทดสอบระบบการใช้งานครับ เวลาเราเข้าไฟถอยนะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ก็จะขึ้นจุดสองจุดนะครับ แปลว่าไม่มีวัตถุอยู่ด้านหลังนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ ถ้าเรายืนตำแหน่งนี้นะครับ เซ็นเซอร์ก็ได้จับได้นะครับ เวลาเฉียงจากตัวรถนะครับ ก็ทำให้เราถอยได้ง่ายขึ้นนะครับ ทำให้ รถตำแหน่งตรงนี้นะครับ เรามองไม่เห็นอยู่แล้วครับว่า ถ้าดูจากกล้องดูจากกระจกนะครับตำแหน่งท้ายตรงนี้นะครับ มองไม่เห็นนะครับจากวัตถุประมาณกี่เมตรนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เซ็นเซอร์ก็จะแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ มีตำแหน่งตัวเลขบอกที่หน้าจอนะครับ ตัวเลขด้านขวาก็จะขึ้นฝั่งขวานะครับ ตัวเลขด้านซ้ายก็จะขึ้นฝั่งซ้ายนะครับ โอเคนะครับ พอได้ไอเดียนะครับสำหรับสำหรับงาน ดี ไอ วาย ติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยนะครับ ก็พอได้ไอเดียนะครับ ไปประยุกต์ใช้กับรถตัวเองได้นะครับ หวังว่ามีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับช่องพอซ่าวันนี้ก็สวัสดีครับ